Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius นะครับผมวันนี้เราอยู่ใน Arctico เป็นเกมแนว Survival นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโลกที่เป็นโลกมนุษย์หรือเปล่านะ แต่ว่าจะเป็นแบบดินแดนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย ให้เราไปสำรวจนะครับ แล้วก็เก็บรวบรวมตัวอย่างมาเพื่อข้อมูลการวิจัยอะไรแบบเนี้ย เพื่อมนุษยชาติ โอเค สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ เนี่ย Join a Friend เนี่ย แต่ว่าผมจะเล่นคนเดียว โอเค save slot Name your dog โอเค อันนี้คือให้มันให้เขาให้ตั้งชื่อหมานะ เอาชื่อนี้เนาะ มีบรูโน่ มีซูส มีแม็ก มีลินดา เฮ้ย มีตัวเมียด้วย <laughs> โอเค เอานี่สีธงเหรอ เอาแบบสีเด่นๆนะอันไหนอะ เอาอันไหนดี อัน อัน อันไหนดีวะเนี่ย เอาม่วงแดงแล้วกันอะดอน ชื่อเป็น ouandius โอเค ผิวเอาผิวแทนแทนหน่อยเนาะ ผมดำสิคนไทยอ่ะ ไปเลย อ๋อ นี่ เราเดินทางมากับเรือนะครับผม ดื้อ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 มันเงียบจังวะ อ้าว เรียน ouandius เราเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับการจากไปของที่ปรึกษาของคุณ ดอกเตอร์กราเซียเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยม ความสำเร็จของเธอมีอิทธิพลต่อคนทั้งโลก เธอทิ้งคำแนะนำไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้น เธอต้องการให้คุณกู้คืนเอกสาร และโครงการของเธอเพื่อดำเนินการต่อ นี่เหรอ อย่างที่คุณทราบภารกิจและงานของดอกเตอร์กราเซีย เป็นความพยายามอย่างมากในการปรับปรุงชีวิตหลายๆด้านของเรา ตั้งแต่การผลิตพลังงานสะอาดไปจนถึงการทดลองทางการเกษตร ภายใต้สภาวะที่รุนแรง เธอเลือกเกาะ Arctico แห่งนี้ เพราะเป็น เพราะเป็นภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยการวิจัยและโอกาสในการทดลอง เราทุกคนทราบดีว่าโครงการของที่ปรึกษาของคุณมีความสำคัญมากเพียงใด และเราก็รู้เช่นกันว่าการสำรวจนี้มีความสำคัญเพียงใด ซึ่งเป็นโอกาสเดียวของเราที่จะกู้คืนงานของดอกเตอร์กราเซีย พิมพ์เขียวและการค้นคว้าของเธอส่วนใหญ่ยังอยู่บนเกาะ คุณต้องค้นหาทั้งหมดเพื่อปกป้องมรดกอันล้ำค่าของที่ปรึกษาของคุณ โอเค ก็คือเหมือนกับเป็นไอเนี่ยเป็นอาจารย์ของเราอะเราเป็นลูกศิษย์ประมาณนั้น เออ อันนี้คือเขาจะมีคำแนะนำสั้นๆให้ใช่ไหม สั้นขนาดไหนวะ อันนี้คือปุ่มเหรอ อี คิว มี มี kayak กับไอ้นี่ด้วย อะไรนะ parachute โอเค Welcome to Arctico อันนี้เป็นคำแนะนำสั้นๆ สอนวิธีรวบรวมทรัพยากรที่จำเป็นเพื่อรักษาและขยายฐาน ทรัพยากรที่จำเป็นก็มี Energy Hardware แล้วก็ Data แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ รออยู่ แล้วไงต่อ กดข้ามอะไรก็ไม่ได้นะ อ๋อ อย่างแรกคือ อย่างแรกคือ Energy เราสามารถหาได้จาก Solar Panel ข้างนอก อ้าว กด Q to build Solar Panel สองอันใช่ไหม เอาเนี่ย นี่ใช่ไหม โอเค สร้างไหนดี ตรงนี้แล้วกัน Solar Panel จะ generating energy โอเค ก็คือมันจะสร้างพลังงานให้เรานะ น่าจะเป็นพลังงานไอเนี้ยแสงอาทิตย์อะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้สร้างสองอันไม่ใช่เหรอ จะรีบไปไหนเนี่ย ต่อไปเป็นฮาร์ดแวร์ใช่ไหม แต่ว่าต้องก่อนอื่นต้องเก็บแร่มาก่อน พอเก็บแร่เสร็จก็ไปที่ไม่ใช่ดิ ไปที่ใกล้ๆไหนอะใกล้ๆ แล้วเก็บยังไง เมาส์ scroll เอ้าอ่านไม่ทัน เมาส์ scroll อ๋อนี่ มีเครื่องมือ โอเค กด กดคลิกซ้ายใช่ไหม โอ้ ไม่น่าตื่นเต้นเลยตอนเก็บทรัพยากรเนี่ย โอเค เก็บมากกว่านี้ แล้วก็กลับไปที่ main base เพื่อ use hardware builder ไอ hardware builder คุณสามารถ คุณจะพบ ไอไอ builder เนี่ย ที่โต๊ะทำงาน กด กด E ให้ไปกด E เหรอ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บแร่ก่อน อือหือ มันมีอะไร มันน่าจะสั่นสักหน่อยเนอะแบบไอดิวเนี่ย น่าจะสั่นแบบดึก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 เงี้ย พอกดอย่างนี้แล้วมัน มัน มันชืดชืดยังไงไม่รู้ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวยังเก็บไม่เสร็จ มันบอกให้กลับไปที่ main base โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ใจเย็นๆไอ้เหมือนไอ้ดิวนี่มันก็สแกนแร่ด้วยนะ เนี่ย อันต่อไปเนี่ย เห็นปะมันบอกว่าอยู่อีกเนี่ย เออ มัน มันสแกนแร่ให้ด้วยว่ะ โอ้ย อันต่อไปอยู่แปดร้อยเมตร ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ โคตรไกล โอเค ไปที่ main base ที่ main base เออ รู้แล้ว รู้แล้ว main base อันไหนวะ นี่เหรอ เออ กด E ใช่ไหม แล้วไงต่อ กดเชื่อม ก็รออย่างเงี้ยเหรอ เสร็จแล้ว ตอนนี้คุณรู้วิธีสร้าง Energy กับฮาร์ดแวร์แล้ว ต่อไปก็ เรียนรู้สำหรับการเก็บข้อมูล เอ่อ to collect data ต้องการตัวอย่าง มันจะอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม ก็ตัวอย่างจะอยู่ในกระเป๋า ปิดกระเป๋าแล้วก็ใช้เอาตัวอย่างอะไปที่ lab เพื่อ get data โอเค ไหน lab lab อยู่ไหน อัน อันนี้ป่ะเนี่ย เออ อ้าว ยังไม่ทันได้เปิดกระเป๋าดูเลย อันไหนวะเนี่ย เฮ้ย ดูได้ด้วยเว้ย เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตอะ เป็นจุลชีพ โอเค อ๋อ รอมันสแกนใช่ไหม To get more ก็คือให้ตามหาสัญลักษณ์เนี่ย ทางซ้ายเนี่ย ที่เป็นรูป เป็นรูปหลอดทดลองกับรูปดริลนะ มันจะอยู่ตามนี้แหละ ตอนนี้คุณรู้เบสิกแล้ว อ้าว ก็คือตอนนี้คือเบสิกแล้วใช่ไหม นั่นไง อ้าว เข้าไปดูแล้วนี่ อ๋อ collect data collect มาแล้ว แล้วยังไงอ่ะ อันนี้คืออะไร นี่ขายปลาได้ อันนี้ขายข้อมูล แล้วผมมีข้อมูลเท่าไหร่ มีข้อมูลอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ กิก เฮ้ย มีตัวอย่างอยู่สองนะ ใช่ไหม อันนี้คือรูปตัวอย่างใช่ปะ ไหนวะ อ๋อ energy เรามีเท่าไหร่วะ อ๋อ energy ไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว energy energy เดี๋ยวนะ สร้างเพิ่มแล้วกัน สร้างเพิ่ม เอา เอา เอาให้มันเรียง ให้มันเรียงกัน อีกได้ปะ ใช้เท่าไหร่เนี่ย ใช้ฮาร์ดแวร์ร้อย อ๋อ เรามีสี่สิบ ใช้ไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวลอง ลอง ไอ้นี่อีกที อ๋อ เฮ้ย คราวนี้เป็นสีน้ำเงินว่ะ ไอ้นี่เก็บได้ไหม เฮ้ย มีกล้องส่องทางไกลด้วย ส่องดิ โอ้ เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีอะไรไม่รู้อะ นั่นน่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นภูเขา ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร <laughs> แล้วมีอะไรเข็มทิศ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีแผนที่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บกัน อ๋อ พลังงานหมดแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยนี่เราสร้างได้นี่ว่ะเนี่ยมีตั้งกิโลนึงเนี่ย ใช้พลังงาน อ้าวพลังงานไม่พอ เอ้ยพลังงานพอนี่ อันนี้พอ เออ ได้มาเท่าไหร่ ได้มาร้อยสี่สิบ ได้อีกอันนึง ได้อีกอันนึง กด คิว ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ เออ นี่ก็เก็บ ไม่รู้ว่าพลังงานมันเต็มเท่าไหร่นะเนี่ย เก็บไว้ก่อน ตอนนี้มีพลังงานยี่สิบสอง ในข้อมูลมีสองกิกแล้ววะ อันนี้น่าจะเป็นที่ทำอะไร ขายเหรอ อันนี้ปลา ปลาก็ขายได้ อันนี้ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ซื้อว่ะ ไม่มีขายนะ ซื้อได้อย่างเดียว โอเค อันนี้ อันนี้อะไร อันนี้ทำอาหาร มีทำปลา ไม่มี สตู ต้องปลูก เบรด ต้องใช้ข้าวสาลี ซุปใช้เห็ดว่ะ อันนี้คือเตียงให้นอนได้เว้ย ยังไม่นอน ยังไม่นอน เดี๋ยวแล้วเราดูไอ้นี่ค่าน้ำค่าอาหารตัวเองยังไงวะ ดูได้ไหม ไม่จำเป็นเหรอ นี่อาหาร นี่อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร วอเอ้ย นี่ทางเดินว่ะ สร้างเหรอ เอาไม่มีบูปินเว้ย บูปินไม่มี ต้องไปตามหา อ๋อ นี่คือโหมดบิว นี่แผนที่ First Travel นี่เหรอ ตัวเราใช่ไหม mark ได้ปะเฮ้ย mark ได้เว้ย เอาแล้วลบ mark ไงวะเนี่ย อ๋อ คลิก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรอะ ปลาวาฬ เมื่อกี้เราเห็นเหมือนซากอะไรไม่รู้ตรงไหนวะ ซาก ซาก มันอยู่ตรงไหนวะ มองมาทางไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อันนั้นก็เหมือนเป็นสถานีอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นซากอะไรตรงไหน เฮ้ย อันนั้นก็มีซากนะ มันอยู่ทั่วเลยวะ นี่ด้วย โอ้ รอบๆเลยอะ โอเค เดี๋ยวนะ แผนที่ อันนี้คืออะไรวะ Fabricator อ๋อ ต้องไป unlock เหมือนกับเป็นไอ้นี่ เป็นแบบของตกแต่ง ต้องไปหาพวก blueprint อะไรเงี้ยแหละมั้ง โอเค อันนี้ผมไปเก็บพลังงานมาวิจัยเพิ่มอีก เพราะว่าเราเหลือตัวอย่างอีกอันหนึ่งใช่ไหม นี่ตัวอย่างหมดแล้วนะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คือน้ำ มีน้ำอยู่สิบแล้วไงอ่ะ ใช้ไงวะ ใช้ไงไม่รู้ เฮ้ย เปลี่ยนสีได้ด้วย อุ้ย เสียตังค์ วูสองพันแน่ ไม่เอา ไม่เอา อันนี้คือตัวอย่างไหนขอดูหน่อยดิ ตัวอย่างอันนี้เป็นไงวะ สีเขียว โอเค เก็บมา ขายได้ไหม เซล อ้าว ขายไม่ได้ <laughs> โอเค เอ้ย จะมืดแล้วว่ะ เราไปใกล้ๆได้ไหม มันขับไงวะเนี่ย ไหน ดูเฮลดิ อ๋อ นี่ไง วิธี control เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาแปลเนาะ control อันนี้คือวิธีบังคับลากเลื่อนกับ kayak นะ เอ่อ get deep water left shift to make dock faster space bar to change between camera อ๋อ Q to จี พี เอส ยังไงอะ ไหน กด กดอะไร กด E อ๋อ space อ๋อ เนี่ยเหรอ โว้ว โอ้ สั่งให้เลี้ยว เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนดี <laughs> ไปไหนดี ทำไมตอน ตอนขับมันเมาส์เร็วจังวะ ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตรงเรือเนี่ย ใช่เรือปะวะ เฮ้ย ทำไมมันไกลจังวะ หรือว่า อ๋อ มีสามระดับ นี่ไง น้องหมา น้องหมา <laughs> เหมือนกับเป็นโลกอนาคตหรือไงเนี่ย แบบเป็นยุคน้ำแข็งอะไรเงี้ย ไม่น่าจะเป็นต่างดาวเนาะ เอ้ย หยุด กด กด E ใช่ไหม มีอะไรให้เก็บไหม เก็บได้ไหมเนี่ย เอ้า เก็บไม่ได้เหรอ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย ได้เงินว่ะ ได้เงินเฉยว่ะ อันนี้คือร่ม ไอชูชีพนี่เก็บไม่ได้เหรอ อันนี้ขึ้นไปข้างบนได้ไหม ไม่ได้มั้ง กดชิปวิ่ง อันนี้ เฮ้ย กล่องว่ะ เปิด เจออะไร เจอแร่หนึ่งกิโล <laughs> โอ้ แล้วยังไงอ่ะ อันนี้คือ เหมือนเป็นแบบเป็นซากเรือเก่าอ่ะ เรือใหญ่มากเลยอ่ะ ได้เงินกับแร่มานิดหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้อีกสองร้อยเมตรว่ะ สองร้อยเมตร สองร้อยเมตร ก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ คือไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำกับอาหารใช่ไหม เฮ้ย ไปทางไหนวะ นี่ไง เฮ้ย ปลาเว้ย ไหน ขุดปลาเหรอ หรือยังไง <laughs> ได้อะไร ได้ปลา <laughs> โอเค เก็บ มีอีกไหม โอ้โห อีกกิโลกว่า กลับดีกว่า ได้ปลามาแล้ว เผื่อแบบไปทำอาหารได้ป่าวะ เนี่ยไกลๆมีซากอะไรเต็มไปหมดเลย เหมือนเป็นเมืองเก่าเลยวะ เหมือนเป็นสถาบันวิจัยเก่าอ่ะ อื้อเลยอ่ะ โอเค กลับบ้านดีกว่า ถอย เอ้ย ถอยได้ด้วยเว้ย โอเค กดชิป กดชิปสามารถเร่งได้ อ๋อ เฮ้ย ฐานเราอยู่ไหนวะ นู่นนู่นอยู่นู่น น่าจะใช่นะ เฮ้ย ใช่ป่าวะ เดี๋ยวนะ เบรกก่อน ใช่ป่าวะ เอ้า ไม่ใช่ จิบหายแล้ว ฐานอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> มั่วจะเป๋งเลย ไหนวะ ฐานอยู่ไหนวะ มันสูมไม่ได้อะแต่มันอย่างนี้ได้ เล็งได้ น่าจะมาจากทางนี้หรือเปล่า น่าจะอยู่หลังเนินเนี่ย เร่งเลย เร่งความเร็ว หมามันไม่มีเหนื่อยวะ ไหนวะ เออ นั่นไง โถ หลง เออ น่าจะดูแผนที่เนาะ โอเค ถึงแล้ว หยุด อันนี้คือเครื่องอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ โอ้ย ติดอะไรอ่ะ เก็บกัน ฐานละยี่สิบเหรอ โห ต้องสร้างเยอะเลยเนี่ย ถ้าจะใช้อ่ะ โอเค ได้ปลามาใช้ ใช้วิจัยได้ไหม ไม่ได้ <laughs> จะทำอาหาร นี่ เฮ้ย ทำไมเหมือนสเต็กเลย <laughs> แล้วไง เอ้า ใส่ปลาได้สเต็กว่ะ กด คิว นี่ไง อ้อ กินยังไง เอาเมื่อกี้กินแล้วเหรอ อ๋อ นี่ไงค่าความหิว เมื่อกี้กินแล้วนะ งั้น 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 งั้นทำไว้อีกอันมันจะเสียไหม พอทำเสร็จมันเก็บเข้ากระเป๋าเลยนะ โอเค มีแร่แล้วนี่หว่า ไหน อ้าว ไม่มีพลังงาน ใช้พลังงานกับไอ้นั่นไป <laughs> กับทำอาหาร เฮ้ย มันหมุนตามอันนี้ด้วยนะ พระอาทิตย์ด้วยนะ ไอ้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย โอ้ย พอดีเลย โอ้ย สามร้อยสี่สิบเลยเหรอ เยี่ยม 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 งั้นไปสร้างไว้เพิ่มก่อน โอเค พรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บ ไปนอนดีกว่า <laughs> โอเค นอน ไหนนอนจะเป็นยังไง เฮ้ย มัน save ไงวะเนี่ย หรือว่านอนคือการ save มีตาก นี่ใช่เสื้อผ้าหรือเปล่า แล้วไงอ่ะ อ๋อ นอนเพื่อ save เดี๋ยวมันยังกลางคืนอยู่เลยนะ ดูเวลาไงวะเนี่ย มีเวลาบอกปะ อันนี้คือสถิติ อันนี้คือบลูพิน อันนี้แผนที่ เดี๋ยวนะ มันดูเวลาไงวะ เฮ้ย ดูเวลาไงวะ <laughs> ไม่เห็นมีเวลาบอกเลย แต่มันยังกลางคืนอยู่ใช่ไหม เพิ่งจะเช้าใช่ไหม ไอ้ ไอ้นี่มันจะสปอลใหม่ทุกเช้าเลยเหรอ อืม ดีว่ะ โอเคก็ ใครสนใจก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับ เป็นเกมที่เล่นระหว่างพัฒนานะ ตอนนี้เขากำลัง ก็คือเราเล่นไปพัฒนาไปอ่ะ เออ แล้วผมก็เห็นว่ามันน่าสนใจดีเป็นแบบแนวแบบสำรวจอะไรเงี้ย สร้างฐาน ก็เลยลองซื้อมาเล่นดู ตอนนี้เขาลดราคานะ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าหมดเวลาหรือยัง น่าจะร้อยกว่าบาทมั้ง เอ๊ะ ถึงร้อยเปล่าไม่รู้อะ แต่ถูกอยู่อะ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า เราเรียนรู้พื้นฐานแล้วนะ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะออกสำรวจกัน สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม โอ๊ย ไหน เฮ้ย ต้องให้อาหารไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ให้อาหารไงวะ ว่ามีบอกด้วยว่าปลาอยู่กี่เมตรใช่ป่ะ อันเนี้ย ให้อาหารไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง โอ้ เพชรคืออะไร อ๋อ ลูบหัวได้ด้วยเว้ย ลูบหัว ลูบหัว นี่บรูโน่ นี่คือ แม็ก บรูโน่ เฮ้ย อาหารผมมีไม่พอว่ะ เฮ้ย มีให้น้ำด้วยว่ะ ให้น้ำ น้ำผมมีเท่าไหร่วะเนี่ย เออ ให้กินน้ำไปก่อนนะ อาหารมีไม่พอ <laughs> โอเค ไปดีกว่า เดี๋ยว part หน้าเรามาเลี้ยงหมากัน น้องหมา